สวัสดีครับ ผมนายสายฟ้า อุ่นวงศ์ม หกทับสองเลขที่ สิบเจ็ด วันนี้จะมานำเสนองาน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ มัธยฐาน มัธยฐานคือค่ากลางของข้อมูลเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือมากไปน้อย วิธีการทำ หนึ่ง เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือมากไปน้อย สอง หาตำแหน่งกลางจากสูตร มัธยฐานเท่ากับ n บวกหนึ่งหารสอง สาม ค่ามัธยฐานเท่ากับตัวเลขในตำแหน่งกลางจากข้อสอง ตัวอย่าง จงหามัธยฐานของข้อมูลต่อไปนี้ ห้า เจ็ด เจ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบหก สิบ เจ็ด สี่ และเก้า เรียงข้อมูล สี่ ห้า เจ็ด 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 เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบห้า และสิบหก หาตำแหน่งจากสูตรมัธยฐานเท่ากับ n บวกหนึ่งหารสองเท่ากับ สิบเอ็ด บวกหนึ่งหารสองเท่ากับหก ค่ามัธยฐานเท่ากับตัวเลขในตำแหน่งที่หกนั้นคือเก้า คะแนนสอบของนักเรียน ยี่สิบ คน เป็นดังนี้ คะแนน เก้า คะแนน มีจำนวนนักเรียน สาม คน คะแนน สิบสาม คะแนน มีจำนวนนักเรียน ห้า คน คะแนน สิบสี่ คะแนน มีจำนวนนักเรียน เก้า คน คะแนน สิบเจ็ด คะแนน มีจำนวนนักเรียน สอง คน คะแนน สิบเก้า คะแนน มีจำนวนนักเรียน หนึ่ง คน แล้วมัธยฐานของคะแนนสอบในครั้งนี้เป็นเท่าใด หาตำแหน่งจากสูตร มัธยฐานเท่ากับ n บวกหนึ่งหารสองเท่ากับ ยี่สิบ บวกหนึ่งหารสองเท่ากับ สิบจุดห้า ค่ามัธยฐานเท่ากับตัวเลขในตำแหน่งที่ สิบจุดห้า เท่ากับตัวเลขตรงกลางตำแหน่งที่ สิบ และ สิบเอ็ด เท่ากับ สิบสี่ บวก สิบสี่ หารสอง เท่ากับ สิบสี่ ดังนั้น มัธยฐานของคะแนนสอบนั้นคือ สิบสี่ คะแนน ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ขอบคุณครับ